ท่านนะครับ เป็นเสียงประชาสัมพันธ์จากที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะครับ พี่น้องชาวหมู่8ที่เคารพครับ เนื่องด้วย ไม่กี่วันในข้างหน้านี้นะครับ จะเป็นวันขึ้นปีใหม่แล้วและ พี่น้องหลายท่านที่จะต้องเดินทางกลับบ้านต่างจังหวัดนั้น นะครับ วันนี้ นะครับ ทาง ท่านพันตำรวจเอกอเนกบุตรอินนะครับผู้กำกับการสถานีตำรวจพานทองนะครับ ได้มอบหมายให้ท่านพันตำรวจโทเทิดพงษ์เมืองปันนะครับ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพานทองนะครับ มาประชาสัมพันธ์รณรงค์นะครับ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ให้กับพี่น้องชาวหมู่8เราได้รับทราบกันนะครับ พี่น้องชาวหมู่8เรานะครับ พี่น้องแฟมิลี่ นะครับ พี่น้องพื้นบ้านแล้วก็พี่น้องหมู่บ้านพานทอง พี่น้องโชติกา พี่น้องหมู่บ้านดอนเจริญนะครับ ฟังแล้วพี่น้องคิดแล้วก็นำไปบอกกับคนในครอบครัวบอกลูกบอกหลานเรานะครับ วันนี้ทางสถานีตำรวจภูธรพานทองนั้น มีความเป็นห่วง กับพี่น้อง ชาวหมู่8บ้านหนองนกฮูกเราและพี่น้องประชาชนทั่วไป นะครับ วันนี้นั้นนะครับทางท่านพันตำรวจโทเทิดพงษ์เมืองปันนะครับ รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรพานทองนั้นนะครับ มาประชาสัมพันธ์นะครับ ให้กับพี่น้องชาวหมู่8บ้านหนองนกฮูกเรานะครับ ก็พี่น้องตั้งใจฟังนะครับ
เกตุประยูรนะครับ ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 ตำบล บ้านหนองนกฮูกนะครับ ตำบลมาบโป่งอำเภอพานทอง จังหวัดชลบุรีครับหมู่ 8 นะครับ ตำบลมาบโป่งอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีนะครับ ที่รักทุกท่านครับ วันนี้มีโอกาสดีนะครับที่ได้มาพูดคุยกับ พี่น้องนะครับในพื้นที่นะครับ ได้ลงพื้นที่แล้วก็ได้มาพูดคุยนะครับ ประชาสัมพันธ์ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องต่างๆนะครับ ซึ่งอีกไม่กี่วันนี้นะครับ ก็จะเข้าสู่เทศกาลปีใหม่ 2566 นะครับ ที่มีวันหยุดยาวนะครับจำนวนหลายวันนะครับ ท่านที่เข้ามานะครับทำงานอยู่ในพื้นที่ชลบุรีนะครับ ก็ได้มีโอกาสที่จะเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนา ไปเยี่ยมพ่อแม่ไปเยี่ยมบุคคลที่เรารัก นะครับ กลับไปยังบ้านเกิดของตัวเอง ซึ่งทางสถานีตำรวจภูธรพานทองก็มีความห่วงใย นะครับ ทั้งนี้ก็ได้ร่วมกับทาง ฝ่ายปกครองนะครับโดยท่านผู้ใหญ่คำรณก็ได้ให้เกียรติให้เราได้มานะครับเป็นช่องทางในการประชาสัมพันธ์สื่อสารกับชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ก็สืบเนื่องมาจาก เป็นนโยบายของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับท่านพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและพลตำรวจโทอิทธิพลอิทธิสารรณชัยนะครับผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาค 2นะครับผู้บังคับบัญชา ระดับสูงของตำรวจเรานะครับก็ได้ ห่วงใยนะครับในช่วงของเทศกาลปีใหม่นี้นะครับจึงได้มอบหมายให้สถานีตำรวจในพื้นที่ทั่วประเทศนะครับได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์รวมทั้งนะกำหนดมาตรการต่างๆเพื่ออำนวยความสะดวกนะครับให้ทุกท่านได้เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยหรือถ้าไม่ได้กลับบ้านอยู่ในพื้นที่ นะครับก็อยู่ด้วยความ มีความสุขนะครับเฉลิมฉลองในส่วนของเทศกาลปีใหม่ได้อย่างมีความสุข นะครับชีวิตวิถีใหม่นะครับขับขี่ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุนี่คือสโลแกนหลักที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติของเรานะครับได้กำหนดเป้าหมายไว้ให้ อุบัติเหตุนะครับเป้าหมายเป็นศูนย์นะครับเป้าหมายเป็นศูนย์นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นจะสำเร็จหรือบรรลุเป้าหมายไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือนะครับจากทุกท่านนะครับจากประชาชน นะครับร่วมมือกับทางราชการของเรานะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้มาพูดคุยนะครับรณรงค์ประชาสัมพันธ์หลักๆประมาณ 4-5 หัวข้อหลักด้วยกันที่อยากจะประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็สื่อสารของกับพวกเรา ในวันนี้นะครับ หนึ่งนะครับโครงการแรกนะครับที่เราประสบความสำเร็จมานะครับหลายเป็น10 ปีก็ว่าได้นะครับโครงการประชารัฐร่วมใจนะครับดูแลความปลอดภัยบ้านประชาชนช่วงเทศกาลสำคัญ หรือที่เราพูดกันง่ายๆติดปากว่าโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจนั่นเอง นะครับซึ่ง ในส่วนของปีใหม่ปีนี้นะครับเราก็ยัง นะครับมุ่งมั่นนะครับที่จะทำโครงการนี้นะครับเพื่อความสุขนะครับของพี่น้องประชาชนนะครับท่านใดนะครับที่กลับบ้านไปนะครับแล้วบ้านที่อยู่นั้นไม่มีคนอยู่หรือเป็นห่วง นะครับหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่ อยากจะให้กลับไป ต่างจังหวัดหรือกลับภูมิลำเนาด้วยความสบายอกสบายใจนะครับไม่ต้องเป็นห่วงกังวลบ้านที่อยู่หน้าที่นี้นะครับก็สามารถเข้าร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจพานทองได้นะครับ มีอยู่2ช่องทางนะครับ1นะครับถ้า1นะครับก็คือ นะครับเดินทางนะครับไปแจ้งความจำนงนะไปสมัครเข้าร่วมโครงการที่สถานีตำรวจภูธรพานทองนะครับ ตำรวจพานทองใครก็ได้นะครับแจ้ง พี่อยากจะฝากบ้านไว้กับตำรวจพี่อยากจะช่วงเวลาไหนนะครับที่จะไม่อยู่บ้านจะฝากบ้านไว้นะครับ ระบบ QR code ในการสแกนนะครับ ช่วงเวลาที่ท่านนะครับไม่อยู่บ้านช่วงเวลาไหนนะครับ เราจะมีตู้แดงจะมี QR code ที่ เจ้าที่ตำรวจในพื้นที่พานทองนะครับ พื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่บ้านของท่าน เราก็จะไปตรวจ นะครับ ไปตรวจเพื่อให้ไม่มีเหตุนะครับ ท่านจะได้มีความสบายใจในการไป ต่างจังหวัดนะครับ ในส่วนของอันนี้ช่องทางแรกนะครับ ช่องทางที่2นะครับ เป็นช่องทางแอปพลิเคชันนะครับ Apple Store ได้นะครับ เพียง search คำว่าฝากบ้าน 4.0 นะครับ มันก็จะขึ้นมาดาวน์โหลดปุ๊บ ลงทะเบียนกรอกเข้าไปในระบบนะครับ คลิกตรงที่พื้นที่สภ.พานทองนะครับ แล้วก็ลงบันทึกข้อมูลไป ระบบก็จะเด้งมาที่โรงพัก เราก็จะทำการตรวจสอบนะครับ ให้เบอร์โทรศัพท์ไว้ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่โทรไปหาท่านนะครับ สอบถามข้อมูลนะครับที่จำเป็นที่สำคัญ แล้วเราก็จะไปดำเนินการตามที่ท่านประสงค์ไว้นะครับ โครงการแรกเป็นโครงการที่เราเชื่อมั่นว่าจะทำให้พวกท่านทุกๆท่านนะครับ ชาวบ้านพ่อแม่พี่น้องนะครับ ที่เดินทางกลับไปยังภูมิลำเนานะครับ มีความมั่นใจ นะครับ สบายใจนะครับในการเดินทางในการไปเที่ยวไม่ดีที่เกิดขึ้นนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะขอประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับว่าในส่วนของโครงการนี้นะครับถ้าท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับ ท่านไหนนะครับที่จะเดินทางและมีความเป็นห่วง นะครับ ก็ให้มาแจ้งความประสงค์เข้าร่วมโครงการกับเราได้นะครับ